อ่าสวัสดีครับกลับมาเหมือนเดิมครับ
มานี่เถอะ
คนเดิมเหมือนเดิมเป๊ะสามคนเหมือนเดิมเป๊ะโอเคไม่ต้องบอกชื่อครับเอาเถอะสร้างมาต่อครับ part นี้ ไม่มีที่อะไรทำ สร้างบ้านคิดได้ไง ก็คิดไปแล้วนี่เนาะ จะสร้างบ้านต่อ
กับตันขออยู่ด้วยกันดิ
ไม่ได้ว่ะเสียใจกอไก่กุ๊กกุ๊ก
กุ๊กกุ๊ก
สร้างบ้านตัวเองเลยปัญญาไม่ดอก
หนึ่ง สอง
ขออยู่มึงก่อนได้ไหมอ่ะขออยู่มึงก่อน
สาม สี่
ขอครับแป๊บนึงขอครับไปได้มา
เอาครับ เออผมขอทำการตัดต่อไปตอนเช้านะครับ
อะไรก็ตัดต่อไอ้นี่ก็ตัดต่อไอ้นี่ก็ตัดต่อตัดต่อตัดต่อ
โอเค
ตอนเช้านะครับ
ไปไกลส้นตีนกูเลยไปไป
กูเข้ามาอยู่กล่องครับ
เออไปไกลส้นตีนกูเลยไอไอโตไปไปมันใจก็ตีนเออไก่พอแล้วไป
หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสอง
ใกล้ไอ้ไก่
สามสี่
บอกว่าไก่เจ้าไก่อะไอสัตว์ เฮ้ยไม่เอายังไม่ครับประตูอันตรายเกินไป
เอตรงนู้นดูก่อน
เราต้องครับ ไอ้นี่ อันปลอดภัยที่สุดซอมบี้ไม่ตีด้วย
ประตูเหล็ก
โอเคอย่างเงี้ยแหละเราไม่ใช่ตรงนี้
เอานะครับ ตอนนี้ทำการสร้างบ้านแบบขอโครงสร้างก่อนครับ โครงสร้างหน้าพื้นครับ กังหันน้ำจากทุยมาจากไหน เป็นโครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าไม่ต้องบอกใครๆเขาก็รู้ จริงไหม
จริง
<laughs>
จริง
เล่น เล่นมุกเขาไม่มีอะไรครับ อ๋อเหลือตรงนู้นครับ
ฟังบาร์คนแรก
น่าครับคุณฟินิกซ์ สร้างบ้านเสร็จแล้ว
เหลือพวกมึงสองตัว จะสร้างอะไรก็สร้าง
กูกูกำลังสร้างฐานอยู่อะมีปัญหาไหม ไอ้ กู ผมวางบล็อกผิดแบบมาหันเลย
มึงสร้างบ้านตรงไหนวะ
ไม่รู้ดิ
กูสร้างให้เต็มแต่ไม่ใกล้แต่ไม่ใกล้มาก
กูไม่ได้หมายถึงมึงหมายถึงไอ้เต็ม
อ๋อ
อ่าวรนุชเราเออเลยครับเออเด็กเลยครับ อุ้ยครับปูพื้นผมใช้ไม้ไป หนึ่งสแต็กเลยครับ
เหรอ
มากกว่านั้นด้วยครับปูพื้นอย่างเดียวนะ โอ้
มึงต้องสร้างบ้านแบบคุณกู
หลอดอาหารก็ใกล้จะหมด แดกดีครับ รออะไร
มันเป็นคำไม่สุภาพเท่าไหร่นะครับแต่คนนี้เขาก็
งำงำงำ
ไม่ค่อยกวนตีนเท่าไหร่
หนึ่งสองเชี่ย สร้างปูไปก่อน
โอ้โหสร้างตั้งนานพวกมึงไม่ต้อง ไอ้เต้กูพยายามบอกจังเลยมึงอยู่คนเดียวนะมึงไม่ได้อยู่กับหลานมึงสร้างโคตรใหญ่เลย
กูสั่นเล็กๆเนี่ย
กูสร้างเล็กๆเอ๊ะแต่กูว่าของไอ้โตแม่งเล็กเกินไอ้เหี้ยไอ้โตแม่งมาปล้นท็อตในเหมืองกู
กูเล็กมาก อะไร
มึงปล้นท็อตในเหมืองกูแน่นอน
มีการเกิดการปล้นครับ
กูจะบ้าเหรอ
ไอ้เหี้ย
ก็สร้างอยู่เลย
เราต้องฆ่าคนที่ปล้นใช่ไหมปกติทั่วไปแล้ว
ไม่ต้อง
อืมอันนี้ต้องมั้ง
แต่นี่เป็นแค่เกม
หรือว่าต้องไม่ต้อง
แต่ถ้าคุณทนไม่ไหวเมื่อไหร่หรอ
ฆ่าแรกเลยมั้ง
อืม หรือว่าจะมีการวางบล็อกผิดวางวางบล็อกผิด
เออ ไอ้โตมาขโมยท็อตไปจริงๆด้วยสิเนาะ
อืมกูเอามาแค่สองอันเอง
อืม อืม
เออพูดถึงท็อตกูก็ยังไม่ได้คาบท็อตเลยนี่หว่า เด็กดีอยู่แล้ว ห้ามคาบห้ามคาบท็อต
ห้ามพลาดทน
โอ้ย วันนี้ประสาทหลอน อ่ะบ้านผมอยู่คนเดียวโถ อ้าวชิปเดียวไง ชิปมั้ง มั้งจริง ลืมประตู นี่แหละ นี่ ไม่อะไม่เท่ากันอะ หนึ่งโอ้เชี่ย ลืมไปเลย หนึ่ง
โอเคทำไม่ได้
สองสาม หนึ่งสองอ้าว
โอ้ย
สาม โอเคครับ
ต้องพูดแล้วก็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 พูด
โครงสร้างเรียบร้อยแล้วครับ ผมคิดว่าผมจะติดกระจกไว้ หนึ่งสองสาม
ไอ้โตไอ้บ้านมันยังไม่ได้ปูพื้นเลย
สอง
กูไม่ปู
ไม่ขอบคุณกูเลยไอ้โต
เฮ้ยเมื่อกี้นี้
ผมคิดว่าผมไม่
กูมาวางท็อตให้มึงอะโต
ผมไม่ติดกระจกดีกว่า
อย่างเมื่อกี้รู้สึกว่าพอกูวางประตูปุ๊บ มันเหรอ
กูอะวางท็อตให้มึง ไฟอะ
อืม
วรนุชไฟจริงวะ
ทำไม
ไม่รู้จักท็อตรู้จักปะ
ฮะ
วรโตรู้จักท็อตปะ
รู้จัก
เออท็อตคืออะไร ท็อตคืออะไร รู้จักจริงบอกเลยเลยท็อตคืออะไร
คือไฟ คุณเล่น
เอาดีๆคืออะไร
ก็คือของที่มีแสงไว้วางเมื่อเมื่อเราต้องการแสง
มึงไม่ต้องอธิบายอะไรอย่างนั้นแค่นั้นแหละ
เออไม่ต้องอธิบายเยอะขนาดนั้นก็ได้มึงบอกว่าเป็น เหมือนที่ปักเอาลงเหมืองกูก็รู้ละเป็นไฟเออง่ายๆแค่เนี้ยกูก็รู้ละ
ไม้บ้านกูก็เสร็จ
คลิปดีครับ ไม้ห้าสิบอันไม่พอครับพี่น้อง
ก็ผมพอครับก็ผมใส่ผม
ว้าย
โอ้ย
ใช้น้อย
นี่ทำแค่นั้นนี่ไม่พอไม่ใช่แล้วไอ้โต
ให้ ขุดไม้ดีกว่า
เหมือนกันวะโต
มึงนี่สบายสบายเลยไม่ต้องขุดไม้แล้ว
อุ้ยลาวา
ดู เพราะว่าไม้กูเหลือไม้กูยังเหลือตั้งอีก
น่าจะเกลือ
ม้าเหรอ
ครึ่งครึ่งไม้
อ๋อ
หมา
ม้ามันป้ามึงอยากเห็นม้าเหรอ ฮะต่อ กูให้ แต่กูไม่มีหรอกมีแต่ไว้อาก้า
เฮ้ย
เพื่อนกูไม่เคยดื่มเหล้า
ใครถาม
เออใครอะ
ตอนนี้เจ็ดนาทีแล้วนะครับ
มันคันก็ได้เหรอ
เออสด <laughs> ตามไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
มันเป็นคำที่ไม่อยากเท่าไหร่อะ
ผมจะพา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 ดนี้พาร์ทนี้ผมจะสร้างบ้านให้เสร็จได้เลยครับ
ล่ะ
เจ็ดนาทีแล้วตอนนี้โอ้โหโคตรเร็วเลย
แล้วสรุปบ้านมันจะเสร็จยังไง
พอเสร็จแล้วผมจะ แบบว่ายังไงอะไม่รู้สิ อาจจะไปตะลุยผจญภัยอะไรต่อก็ได้นะครับใครจะไปรู้จริงมา อ่าจริง แต่ว่าตอนไปมาตัดไม้เขาไม่เรียกการผจญภัยนะ จะตายเสี่ยงชีวิต
อืม
เนี่ยตัดไม้แบบเนี้ยไม่ได้มอง
ดู
เออ ผมเคยโดนแบบตุ้มตุ้มตุ้มแบบนี้มาแล้วครับ แบบว่า creeper ครับ ตัดไม้อยู่อย่างเงี้ยดีๆปุ้ง ยูเดสชิบหาย <laughs> ชิบหายจนหาไม่เจอครับเราเลยต้องซื้อใหม่แล้วเนี่ย
มึงพูดอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
อันนี้มุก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 ควายควายอะมุกควายมุกควาย
ไม่หาพักไอ้เหี้ย
เออมุกไม่หาพาคุยน่าพี่พี่วอพี่วอพี่พี่พี่วอเราเด้งครับพี่วอเราเด้ง ไอติมวอเราเด้งครับพี่วอพี่วอเราเด้ง
ได้เหรอวะ
เออพี่วอเด้ง
เอาจากเกมหรือว่าอะไร
เอาจากเกม
เออเกม
อ๋อนึกว่าเอาจากเซิร์ฟ
เออจำไว้ พี่วอเด้ง พี่วอเก่งพี่วอเด้ง ยี่สิบอันก็พอ ยี่สิบอันก็น่าจะได้เยอะอยู่หรอก
เออฮะ
เออ กูเห็น กูตากูไม่บอดนะ
อืม
เจอบ่อยพี่ วันนั้นโคตรฮาเลยแม่งปลาตกตกน้ำเอ้ยไม่ใช่ปลาตกน้ำมีปลาตกปลา
<laughs> ไฟไงล่ะ เดี๋ยวผมค่อยทำหน้าต่างนะครับ โอ้โห ปุ๊บ วอลนุช เข้ามาแล้ว
เราจะไม่มีเราจะไม่กอไปตอนเช้าแล้วนะครับ
กระโดดดึง ช่างแม่ ผมว่า <laughs> สวยมาหันแล้วก็ ช่างแม่มันนะเย่เย่เบ้เบ้ ปัญญา ผมจะทำการวางทอดไว้สี่ทิศครับ ผนึกสี่ทิศทุย
อุ้ยมันเล็กอัมเบอร์ไนท์ สร้างบ้านเจนถูเสร็จแล้ว เสร็จยังสมบูรณ์ไอ้ยยังยังยัง
อุ้ยประตูกูไอ้สัส เฮ้ยเตี้ยเกิน ผมคิดว่าผมอยากทำสองชั้นนะครับ
เสร็จแล้วเรียบร้อย สมบูรณ์แบบ
ปึ้งไอ้สุด ใครมีประตูให้กูมั่งดิ
ฮะ
ใครมีประตูมาบริจาคให้บ้านกูมั่งดิ
ไม่มีว่ะ
กูมีนะ
เพราะกูไม่ได้ใช้ประตู
โต
กูมาเวน
มีประตูไหม
ฮะ
เดี๋ยวกูให้ท็อตสิบสิบอัน
ไม่รู้บ้าน ไม่รู้บ้านกู
เอาเปล่า กูให้ท็อตสิบอัน
อยู่อันล่างมั้ง นี่มีอยู่สี่อัน
เอาเอามาอันเดียว เอามาอันเดียว มึงเดินมาให้กูด้วยนะ เดี๋ยวกูตั้งหีบไว้ก่อน เดี๋ยวกูให้ทอสสิบอัน
เต็มบ้าน
ซอมบี้ไอ้เหี้ยเอ้ย
ถ้าเต็มบ้านกู
ไอ้สัส
บ้านกูไม่ได้ใช้ประตูซอมบี้ทุบไม่ได้ด้วย ใช้ไอ้ตัวที่มันลงเหมืองอะประตูที่ไว้ลงเหมืองอะ
ตีเลย ซอมบี้มากูเข็น กูอยู่ตัวคนเดียวโดดเดี่ยวและเดียวดาย พวกมึงนี่โชคดีกันจังวะ
อะไรวะ
โดนซอมบี้ไล่ฆ่า
มึงมาเอาที่บ้านกูได้ไหม
ไม่เอา
งั้นเดี๋ยวกูมาตอนเช้าแล้วกันนะ
ไอ้สัส งั้นมึงไม่ต้องเอาท็อต ถ้ามึงเอาตอนเช้า
แม่งเอ้ยเปิดประตูปุ๊บพอดีเพื่อน แม่งเอ้ยซอมบี้มาพอดีเลย
กูนอนอย่างเดียว
นอนแล้วเหรอ
ไม่เอาอ่ะ
นี่ดูเต็มดูบ้านกูดิ
เอาครับ คลิปนี้ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
เดี๋ยวเต้มึง